วันนี้แดนหนาวจะอาบเลือด วันนี้ราชันจะครองป่า มนุษย์จะจากลา เพื่อเจ้าป่าหวนกลับไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ResearchStory Life วันนี้พบกับ 10 หมาโหดโลกไม่ลืม ถ้าพูดถึงสุนัขหลายๆคนก็น่าจะนึกถึงสัตว์เลี้ยงสุดแสนน่ารักใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงสุนัขที่เป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ หากแต่เป็นสุนัขป่าผู้เกิดมาเพื่อเป็นนักล่าอันน่าสะพรึงกลัว ที่พร้อมจะฉีกคุณออกเป็นชิ้นๆได้ หมาแต่ละตัวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้บอกเลยครับว่าโหดมากและไม่ควรนำมาเลี้ยงเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่ามันมีตัวไหนบ้าง ก็ไปรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ อันดับที่ 10 จิ้งจอกอาร์กติก ราชันนักล่าอาร์กติกฆ่านกทะเล กินไข่นก ยาว 90 เซนติเมตร หนักได้ร่วม 3-6 กิโลกรัม นับว่าอันตรายไม่น้อย บางครั้งมีการโจมตีสัตว์ฟันแทะขนาดใหญ่ด้วย จิ้งจอกอาร์กติก จัดได้ว่าเป็นสัตว์ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นได้ดี ชนิดหนึ่ง มีระบบการปรับอุณหภูมิที่สามารถควบคุมความร้อนในร่างกายได้ สามารถทนอยู่ได้ในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำถึง -50 องศาเซลเซียสได้ ในช่วงเวลาที่อากาศดี จิ้งจอกอาร์กติกจะออกมาหาอาหารตามปกติมันจะล่าสัตว์ขนาดเล็ก เช่น หนูแฮมมิ่ง นกกระทาขั้วโลก บางครั้งถ้าโชคดีก็จะเจอซากสัตว์ที่หมีขั้วโลกกินเหลือทิ้งไว้ ก็จะกินซากนั้น อันดับที่ 9 Bush Dog จอมโหดแห่งอเมริกาใต้ กระจายพันธุ์ทั่วทวีปตอนใต้ของอเมริกา มีรายงานว่า Bush Dog 6 ตัวสามารถสังหารสมเสร็จได้ด้วยการซุ่มโจมตี แต่เมนูหลักของ Bush Dog จะเป็นคาปิบาร่าหรือลูกหมูป่ามากกว่า Bush Dog 2 ตัว ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควรของแมวป่าโอเชียล็อกได้ Bush Dog ถือเป็นสุนัขชนิดหนึ่งที่แพร่กระจายพันธุ์ในทวีปอเมริกาใต้และอเมริกากลาง โดยใช้ชีวิตในป่าดิบชื้น โดยเฉพาะที่ใกล้กับแหล่งน้ำซึ่งเป็นที่หากินหลัก พบได้ตั้งแต่ที่ราบลุ่มไปจนถึงที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,900 เมตร หรือ 6,200 ฟุต จนถึงที่ราบเซราโด อันเป็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ในบราซิลด้วย โดยแบ่งออกเป็น 3 ชนิดย่อย นิสัยตามธรรมชาติของ Bush Dog เป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยกลัวอะไรง่ายๆ ล่าสัตว์ชนิดต่างๆ กินเป็นอาหาร รวมถึงอาร์มาดิโลที่มีเกราะหุ้มตัวด้วย อันดับที่ 8 จิ้งจอกแดง ใหญ่โตกว่า Bush Dog ร่วม 2 เท่า กับยอดนักล่าแห่งอเมริกาเหนือ จิ้งจอกแดงนั้นพบได้ในทวีปอเมริกาและยุโรป สามารถฆ่านกฮูกหงอนยักษ์ ล้มกวางป่า และฆ่าแกะได้อย่างไม่ยากเย็นนัก นักล่าตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นตามแหล่งที่มีอาหารให้กิน จิ้งจอกแดงขนาดใหญ่ที่สุดอาจหนักได้ร่วม 18 กิโลกรัม พบในอังกฤษ และเป็นจอมโหดที่กินแกะเป็นว่าเล่น จิ้งจอกแดงสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ทำให้สามารถอาศัยอยู่ในภูมิประเทศที่หลากหลายได้ ไม่ว่าจะเป็นป่าสนหรือป่าเบญจพรรณ พื้นที่แห้งแล้งแบบทะเลทราย พื้นที่เกษตรกรรม กินอาหารได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่สิ่งมีชีวิต เช่น หนู กระต่าย นก แมลง หรือแม้กระทั่งหนอนชนิดต่างๆ ในบางครั้งอาจกินผักผลไม้ด้วย เช่นกะหล่ำปี โดยจะกินอาหารมากถึงวันละ 1 กิโลกรัม มักอาศัยและหากินอยู่เป็นคู่ อันดับที่ 7 หมาป่าไคโยตี้ จอมโหดอีกหนึ่งตัวในทวีปอเมริกาเหนือ หนักได้ร่วม 21 กิโลกรัมในธรรมชาติ วิ่งได้เร็วถึง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และกระโดดได้ไกลถึง 4 เมตร ขนาดของสุนัขแห่งความตายสายพันธุ์นี้ไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ สัตว์สายพันธุ์นี้มีฟันที่คมกริบ แรงกัดที่สามารถหักกระดูกกวาง และพวกมันพบได้ทั่วอเมริกาเหนือ โดยสามารถพบในเมืองได้ด้วยหมาป่าไคโยตี้ในเมืองจะออกล่าเหยื่อในเวลาก่อนตะวันขึ้น และหัวค่ำ สุนัขสายพันธุ์นี้สามารถผสมข้ามสายพันธุ์กับหมาป่าได้ มีรายงานการต่อสู้กับจิ้งจอกแดง และฟันอันคมกริบของมัน สามารถฉีกคนเป็นชิ้นๆ ราวกับมีดหั่นเนื้อ มันออกลูกครั้งละ 3 ตัว ตั้งท้องครั้งละ 5-7 สัปดาห์ หมาป่าไคโยตี้นั้นขึ้นชื่อเรื่องการเป็นพ่อแม่ที่รักลูกเป็นอย่างมาก อาจมีอายุยืนได้ถึง 18 ปี หมาป่าไคโยตี้ล่าเหยื่อได้หลากหลายขนาด ตั้งแต่แมวยันหมูป่า อันดับที่ 6 หมาใน จอมเขมือบแห่งเอเชีย ขึ้นชื่อเรื่องการกินเหยื่อทั้งเป็น มีชื่อไทยว่าหมาใน เป็นพรานล่าเหยื่อที่ดุร้าย หมาใน 5 ตัวจะสามารถไล่เสือดาวได้ หมาใน 2 ตัวล้มกวางได้ บางครั้งพวกมันจะรวมฝูงใหญ่เพื่อล่าเหยื่อไซส์โตอย่างควายป่ากินทั้งเป็น ฝูงหมาใน 10-15 ตัวจะสร้างปัญหาให้เสือได้ แต่ถ้าเจอเสือโคร่งตัวใหญ่จริงๆ หมาในอาจต้องรวมฝูงกันถึง 20 ตัวเพื่อโค่นอีกฝ่ายลง มีลำดับอำนาจในฝูงอย่างชัดเจน สัตว์ดุร้ายตัวนี้ออกลูกครั้งละ 3-4 ตัว ในป่าเมืองไทยก็มีเยอะพอสมควรนะครับ หมาในล่าสัตว์ได้หลายชนิด เช่น กวางดาว กวางป่า ควายป่า ลิงกัง หนู กระต่าย หมาในล่าสัตว์ใหญ่ด้วยการทำงานเป็นทีม เมื่อจับเหยื่อได้ก็จะเริ่มกินเหยื่อด้วยการกระชากไส้ออกมาทั้งเป็น ส่วนที่ถูกเลือกกินก่อนมักจะเป็นหัวใจ ตับ ลูกตา สะโพก และลูกในท้อง บางครั้งก็ล่าเหยื่อโดยลำพังได้ โดยเฉพาะเมื่อเหยื่อมีขนาดที่เล็กอย่างกระต่าย หมาในสามารถล่าเหยื่อที่หนักกว่าตัวเองได้ถึง 10 เท่า หมาในเพียง 2-3 ตัว ก็สามารถล้มกวางที่หนักได้ถึง 50 กิโลกรัมได้ภายในเวลาไม่ถึง 2 นาที มักต้อนเหยื่อให้ลงน้ำ กินซากเหลือจากเสือบ้างแต่ไม่บ่อยนัก หมาในหวงเหยื่อมาก เคยมีรายงานพบว่าสามารถฆ่าเสือโคร่งและหมีได้ อันดับที่ 5 หมาป่าเขาขาว หนัก 20-25 กิโลกรัม และมีทักษะความเร็วระดับนรกแตก ล่าเกตเทอรีอา กับกวางแพมพัสเป็นอาหาร จึงไม่แปลกที่หมาป่าเขาขาวจะเป็นสุดยอดนักล่าในทวีปอเมริกาใต้ ฟันคม ขายาว และฟันสับละเอียด เป็นรูปแบบการล่าที่สร้างมาเพื่อฆ่าเหยื่อขนาดเล็กและกลางหมาป่าขาวขาวมักอาศัยอยู่ลำพังหรือเป็นคู่ ซึ่งต่างจากสัตว์ในวงหมาป่าขนาดใหญ่ชนิดอื่นๆ ที่มักอยู่รวมกันเป็นฝูง หมาป่าขาวขาวล่าสัตว์ขนาดเล็กและกลางเป็นอาหารในเวลากลางคืน เช่น สัตว์ฟันแทะ กระต่าย และนก นอกเหนือจากนี้หมาป่าขาวขาวยังกินผลไม้และพืชอีกหลายชนิดไม่แพ้เนื้อสัตว์ อันดับที่ 4 หมาป่าแอฟริกัน นักล่าที่ครอบครองกรามอันทรงพลัง และสมองอันเฉียบขาด หนักได้ถึง 35 กิโลกรัม หัวถึงหางยาวเกือบ 5 ฟุต ตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อย บางครั้งสุดยอดนักล่าจะรวมฝูงกันล้มแองทิโลปยักษ์หนัก 1 ตัน ฆ่านกกระจอกเทศ กินกวางคูดู วิลเดอร์บีสรวมถึงโค่นไฮยีน่า และปะทะเสือชีตาบางครั้งก็สามารถแย่งเหยื่อจากสิงโตได้ และมีรายงานการยกพวกล่าลิงบาบูนอีกด้วย อันดับที่ 3 หมาป่าแดง หนัก 20-35 กิโลกรัม เป็นหนึ่งในสัตว์ตระกูลสุนัขที่มีจำนวนน้อยที่สุดในโลก เป็นญาติสนิทของหมาป่าสีเทาผู้โด่งดัง ปัจจุบันมีญาติพี่น้องหลายร้อยตัว หมาป่าสีแดงและหมาป่าสีเทาสามารถผสมข้ามสายพันธุ์กันได้ และลูกที่ออกมาก็ไม่เป็นหมันอีกด้วย อันดับที่ 2 หมาป่าสีเทา นักล่าที่มีแรงกัดมหาศาล เจอได้เกือบทุกทวีปของโลก โดยจุดที่มีหมาป่าจอมโหดหนาแน่นที่สุดในโลก จะอยู่ที่เชอร์โนบิล พวกมันสามารถไล่ล่าเหยื่อเป็นระยะทางนับร้อยกิโลเมตร สังหารควายไบซัน ไล่เสือปูม่า หรือขับไล่หมีกริซลี่ เคยสูญพันธุ์ไปจากยุโรปตะวันตกในศตวรรษที่ 19 แต่ในที่สุดพวกมันก็กลับมาเป็นนักล่าที่ครอบครองระบบนิเวศของไซบีเรียอีกด้วย สูงถึงไหล่ได้ร่วม 95 กิโลกรัม กะโหลกศีรษะอาจยาวได้ถึง 31 เซนติเมตร และหนักได้ร่วม 80 กิโลกรัม หมาป่าสีเทาอาจกัดได้ด้วยแรงดัน 10,000 kps และนั่นคือสาเหตุว่าทำไมมันถึงฆ่ากวางมูสตัวโตเต็มวัยได้ แม้แต่วัวมัสคอตร่างยักษ์ก็อาจเป็นเมนูของจอมโหดได้อย่างไม่ยากเย็นนัก อันดับที่ 1 หมาป่าไดวูฟวิ่งฝ่าหิมะมาในอันดับที่ 1 กับหมาป่าแห่งความตายไดวูฟเป็นหมาป่าสายพันธุ์โบราณ ซึ่งเป็นที่รู้จักจากซีรีส์ Game of Thrones นั้นเป็นญาติห่างๆกับหมาป่าในยุคปัจจุบัน ทรงพลังพอจะฆ่าเสือเขี้ยวดาบบางพันธุ์กัดขยี้กระดูกของควายไบซันร่างยักษ์ มีแรงกัดมากกว่า 1,100 psi ขนาดตัวปกติอยู่ที่ 170-180 ปอนด์ แต่จากกระดูกที่ใหญ่ที่สุด คาดว่าหมาป่าไดวูฟอาจหนักได้มากกว่า 250 ปอนด์ ต่อให้เป็นร็อตไวเลอร์หรือพิทบูลรุมกันสัก 2 ตัว ก็เชื่อว่าไม่สามารถโค่นหมาป่าแห่งความตายอย่างไดวูฟได้ เพราะมันหักกระดูกควายไบซันขนาดยักษ์ได้เลย คาดว่าสามารถโค่นสไมโลดอนกาชิล หรือล้มได้แม้กระทั่งสลอธยักษ์อย่างเมกาทีเลียม หมาป่าไดวูฟมีขนาดพอๆกับหมาป่าสีเทาขนาดใหญ่ แต่มีเขี้ยวที่ใหญ่กว่า และมีแรงกัดมากที่สุดในบรรดาสัตว์สายพันธุ์สุนัข เคยอาศัยอยู่ทั่วไปในทวีปอเมริกาเหนือ ก่อนสูญพันธุ์ไปเมื่อ 13,000 ปีก่อน ซึ่งคาดว่าเป็นเพราะพวกมันไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปของยุคน้ำแข็งได้ ด้วยขนาดที่ใหญ่ แรงกัดอันทรงพลัง การล่าเหยื่ออย่างบ้าคลั่งทำให้มันเป็นสุดยอดหมาโหด โลกไม่ลืม ก็จบไปแล้วนะครับกับ 10 หมาโหดโลกไม่ลืม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 10 อันดับที่เราคัดมาฝากกันในวันนี้ คุณผู้ชมสนใจจะนำไปเลี้ยงสักตัวดูไหมล่ะครับ แต่ไม่รับประกันความปลอดภัยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ